สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กำลังจะไปวัด ตอนนี้กำลังเห่อ Socialcam <laughs> ขออัปเดตนิดนึง ของใหม่ ใครๆก็เห่อใช่ไหมคะ แอนกำลังเดินอยู่นะคะ ตอนนี้เดินอยู่ กำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์อากาศดีมาก เห็นไหมวันนี้ดูแต่งตัว แม่ ไม่อยู่เมืองไทยเลย นี่ แต่ไม่รู้รถเมล์จะรอนานหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้วันเสาร์นะคะ วันนี้ที่วัดเขามีติวนักธรรมตรี เดี๋ยวก่อน ข้ามถนนแป๊บนึง <laughs> มัวแต่ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวรถชน โอเค ทางที่แอนเดินนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไร ให้ชมกันมากมาย แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรดี เดี๋ยวจะลอง โพสให้ดูตึกรามบ้านช่องของเมืองเอดินบะระนะคะ แต่ว่าทางเนี้ย ไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องเป็นทางที่นั่งบนรถเมล์ไปแล้วนั่นแหละ จะสวย อันนี้นะคะเป็น Edinburgh Market Edinburgh Meat Market ซึ่ง นานมากตั้งแต่ปี 1884 เขาก็เลิกใช้กันไปแล้ว ทางด้านหน้านี้นะคะ เป็นรถเมล์สี <laughs> จะบอกทำไมเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ทางร้านบ้านช่อง เป็นแบบนี้ นะคะ อากาศดีคิดถึงเมืองไทยจังเลย แป๊บหนึ่งนะคะ เดินผ่านคนอายเขาค่ะ <laughs> นี่นะคะ จะมีตึกให้ดูอีกหน่อยนึง นี่รถแท็กซี่บ้านนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทางฝั่งนู้นจะเป็น coffee shop ตึกเขาสวยนะคะ สวย แอนก็เดินมาเรื่อยๆถึงป้ายรถเมล์แล้วค่ะ โอ้ my god รถเมล์รอ 13 นาทีไม่เป็นไร เมาส์มอยไปก่อน รู้สึกจะมีวิวทางด้านนี้สวยอยู่นิดนึง จะเป็นคล้ายๆ canal canal ก็คือเป็นคูเล็กๆ ซึ่ง ที่ประเทศนี้นะคะ canal เนี้ย เขาจะเอาไว้จอดเรือ แล้วก็ บางคนที่เขาไม่ได้อยู่ ไม่ได้เช่าบ้านอยู่ แต่เขามีเรืออยู่ เขาก็จะมาจอดเรือ ถึงแล้วนี่ให้ชมเรือนิดนึงนะคะ มีห่านด้วย แต่ ห่านหุ่นนะคะ ไม่ใช่ห่านเป็นๆค่ะ นี่นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นFour Sister Boat มีคนอยู่ข้างในด้วย ซึ่งจะเป็น คล้ายๆ เหมือนโรงแรมค่ะ นะคะ เหมือนโรงแรมที่อยู่ในเรือ อันนี้ เรือก็จอดนิ่งๆอยู่เฉยๆนะคะ คิดว่าคงจะเห็นกันเนาะ นะคะ นี่ค่ะ แล้วมองไปทางด้านนู้นก็จะเป็น canal ซึ่งบ้านเราก็คงจะเรียกเป็นคลองคล้ายๆเหมือนคลองแสนแสบอะไรประมาณนี้ค่ะ อากาศดีมากค่ะ วันนี้อากาศดีขอบอก แหม แอนก็แต่งตัวเหมือนอยู่บนเขาเลยนะขอบอก เดี๋ยวนะคะ ย้อนแสง นี่ต้องยืนทางฝั่งนี้ จะแพนให้ดูนะคะ ว่าวันนี้ใส่อะไร ใส่แบบพื้นๆ <laughs> ปกติ โอเค เห็นกันพอสมควรนะคะ อัปเดตให้เพื่อนๆเห็น แล้วก็ เดี๋ยวเราไว้ค่อยมาเจอกันใหม่เนาะ ไปยืนรอรถเมล์ก่อน บ๊ายบายค่ะ